สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
วาร์ปเมียน้อยหน้าสวย มิ้นท์ นวินดา สาวลูกครึ่งอิตาลี ดีกรีไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าละครเรื่องหนึ่งจากช่อง 3 นั้น เป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวในตอนนี้ล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยา ผลงานล่าสุดของผู้จัดจริยาแอนโฟเน่ค่ายเมเกอร์เจกรุ๊ปจำกัด ที่ได้คู่จิ้นขวัญใจมหาชนอย่างโป๊ปเบลล่า มาร่วมแสดงนำในละครเรื่องนี้ โดยในเรื่องนั้นเบลล่าจะต้องต่อสู้กับเมียน้อยของสามีตัวเอง ซึ่งสาวสวยที่รับบทเป็นเมียน้อยในเรื่องนั้นก็คือ มิ้นท์ นวินดา เบอร์ตอตตี และวันนี้ทีมงานจะพาไปส่องประวัติสาวลูกครึ่งคนนี้กันดีกว่าค่ะ ซึ่งสาวมิ้นท์ นวินดานั้นเป็นนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยอิตาลี จบการศึกษาจากปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปัจจุบันมิ้นท์ได้จบการศึกษาระดับปริญญาโท MBA มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และเข้ารับประกาศนียบัตรเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดรายการมายาไอดอล ตัวตนคนมายา ซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี และปัจจุบันนั้นเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี ช่อง 3 นั่นเองล่ะค่ะ